ไอ้ยาวไม่ได้ปลาไม่เป็นไรเว้ยเอามันแก้วมากินก่อน
ไอ้นมมัน
อืม
เออคอยจะมาเล่นน้ำเล่นท่า
โอ้โห สนิท อะไรอ่ะ
สบู่เหลวไอ สบู่เหลว คุณหนู
จ้า
ไอ้ทางนี้ปลาน้ำมันตื้นมันไม่มีอะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปตรงต้นน้ำนู่นดูคุณหนู
โอเค
ถ้างั้นเดี๋ยวคุณหนูเล่นน้ำก็ตามสบายเลย
เล่นน้ำตรงนี้แหละ
ได้จ้ะจ้า
เดี๋ยวดอกรักกับเพื่อนๆเนี่ยจะคอยดูแลความเรียบร้อยแถวๆนี้ให้นะขอรับ
เราอยู่กันไกลๆเลยนะ
ห้ามแอบดูนะ
มีอะไรร้องดังๆโอเค
ได้เลย
เดี๋ยวเราไป
เร็วๆโอ้โห
ไปพี่
น้ำเย็นมากเลย ยายน้ำเย็นด้วยบอก ชื่นใจเลย
ดารวันโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ
ว่ายผ่านน้ำครำที่ดำเหมือนโคลน สูดโอโซน น้ำใส ไม่ขุ่นจันแรง ไม่เป็นอะไร ว่ายตามน้ำไหล ลอยล่องสายน้ำแถวนี้ และดีจริงนะ ไม่มี ขยะ เลยสักนิด ไรอิทธิพล มลพิษ ถ้าคนไม่คิด ทิ้งของ
ระวังนะ หนาว
แววยินเสียงหวีด ดังวีดวาย เสียงดังจากท้ายริมท่า น้ำเสียงดังเลิง ดูเลิงล่า ลื่นลมอุรา รำร้อง เสียงนี้สำเนียง เป็นเสียงมนุษย์ ชาละวันรีบลุกไว้ ดี แน่นอนสำเนียง เสียงนี้ เป็นเสียงสตรี ถูกต้อง ดำลัดเลาะลาง เข้าข้างตะลิง สายตาโผนิ่ง เหนือน้ำเห็นคนมันเคี้ยวจะเคี้ยวสักคำเคยกินประจำแอบจ้อง มองเหนือน้ำนิ่ง ผู้หญิงทั้งนั้น แต่หญิงหนึ่งนั้น งามนา ชาละวันมันเพลอ
นะคะ แต่ไปน้ำลึก
มองเมื่อไม่พัก ชะไหน งามนัก
น้องพี่
นวลน้อง
ไปไกลแล้วเข้ามาหน่อยนะไม่เป็นไร
มองหน้านางนิ่ง
มันไม่ลึกหรอก
งามจริงอนง
น้อง
อยากเห็นสวดทรงโครงสร้าง ดำน้ำมองนิ่ง งามจริงน้องนางทั่วสาแล้วพาง
มาสิ
ผุดพอง
เข้ามาตรงนี้ดีกว่าลึก
หุ่นนางช่างนิ่ง นี่หรือหญิงมนุษย์ นางอยู่ในชุด อาบน้ำมีมือจะเข้า เข้าไปคำไม่ให้งามคำขัดข้อง นึกจากนัวเนีย มีเมียมนุษย์ ชาละวันนิสุด กระสัน ไว้ กระโดดพางขาบนาพันไม่ให้
น้องพี่
ไว้วัน
ตรงนั้นมันลึกนะน้อง
ไว้มอง เนื้อนุ่มไม่ย่อย
อันตรายหรอก
จะคอย ค่อยยำ พาเธอ วังคำ วังทอง
ข้าจะพาคอง รู้
คุณหนู
แก้ว
หนู
เมื่อข่าวแก้วก็เอะอะโวยวายครับ
เกิดอะไรขึ้น
ออกนะเดี๋ยวจะโต้ลม
ได้ครับ
มันจะเช้าคนอื่นเขา
ผมฝากพี่ไว้ได้ไหมล่ะ
ได้ได้
หมื่นเดียวเองเดี๋ยวผมฝากพี่ไว้
มือเดียวอันนี้เองพอจะเก็บเก็บไว้ก่อนได้ไม่เป็นไร
เรือผมชื่อว่าเรือมาลัยดอกรัก
มาอะไรดอกรักโอเคมาอะไรดอกรักนะมาอะไรดอกรัก
ครับผม อ่า
เออ
เฮ้ย
มีมาอีกไหมเนี่ย
มีมีสามลำเองเหรอ
รับ อะ